สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ กับคุณครูเก่งนะคะ วันนี้คุณครูเก่งจะมีเรื่องใหม่มาสอนเด็กๆนะคะ แต่ขอทบทวนนิดนึงเนาะ เมื่อวานนี้คุณครูเก่งสอนเรื่องอะไรคะ เด็กๆจำได้ไหม จำได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ คือกิจกรรมที่ทำในห้องเรียนนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ มี 6 กิจกรรมด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก่งจะมาสอนเรื่องการเล่นกับเพื่อนนะคะ ค่ะ เรื่องเพื่อนของเรานะคะ เวลาเล่นกับเพื่อนนะคะ วิธีการเล่นกับเพื่อนว่าเราควรเล่นแบบไหนนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยการร้องเพลงกันนะคะ เบื่อกันหรือยังเอ่ย ร้องเพลงทุกวันเลยนะคะ ไม่เป็นไร เราซ้อมเสียงของเราด้วยนะคะ สำหรับเพลงวันนี้นะคะ ก็คือเพลงเล่นกันดีๆนะคะ เนื้อเพลงก็จะมีเล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ยนะคะ เนื้อเพลงแบบนี้แล้วเวลาร้องเราก็จะร้องแบบนี้นะคะ คุณครูเก่งร้องให้ฟัง1รอบนะคะ แล้วเดี๋ยวให้เด็กๆเปิดทบทวนร้องตามกันนะคะ เล่นกันเล่นกันดีๆ ต้องสามัคคีเราเป็นเพื่อนกัน ของเล่นเราเล่นด้วยกัน เมื่อเลิกเล่นพันช่วยกันเก็บเอ่ย แบบนี้นะคะ ยากไหมคะ ไม่ยากเลยเนาะ เดี๋ยวให้เด็กๆซ้อมไปทุกวันทุกวันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเล่น แล้วเดี๋ยวเราจะร้องเก่งเองนะคะ ขออภัยนะคะ พูดผิดนิดนึงเนาะ จ้า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ด้วยการเล่นร่วมกันนะคะ กับเพื่อนที่ดีนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาที่เราจะเล่นของเล่นทุกชนิดนะคะ เราก็ต้องเข้าแถวนะคะ เข้าแถวเรียงตามลำดับก่อนหลังนะคะ ไม่ต้องเรียงตามลำดับ สูงต่ำนะคะ เราจะเรียงตามลำดับก่อนหลังนะคะ ว่าใครมาก่อนก็อยู่ข้างหน้า ใครมาช้าก็อยู่ถัดไปนะคะ เวลาเล่นนะคะ เราก็ต้องรู้จักการรอคอยนะคะ ถ้าเพื่อนเขายังไม่ถึงเส้นชัยนะคะ เราจะไปแซงเขาไม่ได้นะคะ แล้วเราก็จะต้องเว้นระยะห่างนะคะ เวลาที่เพื่อน ให้เพื่อนเนี่ยรอนะคะ รอคอยให้เพื่อนเขาไปไกลก่อนนะคะ แล้วเราค่อยตามหลังไปนะคะ แล้วเวลาเล่นนะคะ เราก็ แบ่งกันนะคะ แบ่งปันกันนะคะ ไม่แย่งของเล่นกันนะคะ สำหรับเวลาที่เราเล่นของที่เป็นอันตราย เช่นเล่นทรายแบบนี้นะคะ มันสามารถเข้าหูเข้าตาได้ หรือว่าเข้าตามเสื้อผ้าได้นะคะ เราก็ควรเล่นแบบระมัดระวังนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะ การเล่นที่ดีนะคะ เราคุณพ่อคุณแม่นะคะ ควรปลูกฝังให้เด็กๆรู้จักแบ่งปันนะคะ พี่นะคะ ไม่จำเป็นต้องเสียสละให้น้องเสมอไปนะคะ น้องก็สามารถแบ่งปันให้พี่ได้นะคะ ต่อไปนะคะ วิธีการสอนลูกนะคะ ก็คือว่า ให้เด็กเนี่ยมีความสุข ในการที่จะรู้จักแบ่งปัน เช่น สมมุติว่าวันนี้หนูมีขนมมาหนึ่งชิ้น แต่เราเห็นเพื่อนไม่มี เราก็แบ่งกันนะคะ แบ่งครึ่งกันนะคะ เราเห็นเพื่อนทาน เราก็มีความสุขใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆ คุณครูเก่งจะสอนว่าสิ่งที่เรานะคะไม่ควรปฏิบัตินะคะ เวลาที่เราเล่นกับเพื่อน เราไม่ควรทำสิ่งต่อไปนี้นะคะ อย่างที่หนึ่งคือ ใช่แล้วของมันมีชิ้นเดียวนะคะ เราไม่ควรแย่งกันนะคะ เราก็ควรจะแบ่งปันกันนะคะ ต่อไปนะคะ สิ่งต่อไปนี้เราก็ไม่ควรทำกับเพื่อนนะคะ คือถ้าเพื่อนเขาเล่นอยู่ หรือเราอยากจะเล่น หรือว่าของเล่นเนี้ยมันมีแค่ชิ้นเดียว แต่เราอยากจะได้ เราจะไปตะโกนใส่หน้าเพื่อนไม่ได้นะคะลูก เราต้องรู้จักรอคอยนะคะ ให้เพื่อนเขาเล่นเสร็จก่อน หรือเราไปขอเพื่อนเขาเล่นดีๆนะคะ เธอเธอเราขอเล่นบ้างแบบนี้นะคะ เพื่อนเขาก็จะแบ่งเรา แต่ยิ่งถ้าเราไปทำพฤติกรรมแบบนี้ เพื่อนก็จะยิ่งไม่ให้เรานะคะ ต่อไปอันนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรทำเลยนะคะ คือ ใช่แล้วค่ะ ทำร้ายกันนะคะ ทำร้ายร่างกายเพื่อนนะคะ แบบนี้ไม่ควรทำเลยนะคะลูก ไม่ควรทำนะคะ ต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูเก่งจะมาสอนให้เด็กๆอ่านหนังสือต่อจากเมื่อวานนี้นะคะ ภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆหาหนังสือเล่มเดิมเลยนะคะ เล่มอ่านเก่งเขียนเก่งนะคะ เมื่อเด็กๆเจอหนังสือแล้วนะคะ เด็กๆเปิด1หน้านะคะ หน้าที่ต่อจากเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนหน้า 20 นะคะ วันนี้เราก็เปิดหน้า 21 นะคะ คำที่1นะคะ อ อายอ I อ อายอ I I เอก I อ อายอ I I โท I อ อายอ I I ตรี I อ อายอ I I ไม่จัตวา อาย I อาย I I อาย คำที่สองนะคะ ดออาวอดาว ดออาวอดาว ดาวเอก ดาว ดออาวอดาว ดาวโท ดาว ดออาวอดาว ดาวตรี ดาว ดออาวอดาว ดาวไม่จัตวา ดาว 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 นะคะ ทีนี้เด็กๆดูใน กล่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ มีช้างด้วยนะคะ ชอ ชอ อา อา งอ งอ นะคะ แต่เวลาเราอ่านแบบนี้นะคะ ชอ อางอ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาชี้ที่ตัวหนังสือสีแดง ชอ อางอ ช้าง นะคะ เลื่อนนิ้วลงมานะคะลูก ชอ อางอ ช้าง ไม้เอก ช่าง นะคะ ต่อไปบรรทัดสุดท้ายนะคะ ชอ อางอ ช้าง ไม้โท ช้างนั่นเองค่ะ จบแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านทบทวนนะคะ ต่อไปนะคะเราจะไปทำแบบฝึกหัดกันนะคะ เด็กๆหาหนังสือเล่มเดิมเลยนะคะ เล่มบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กนะคะ อนุบาล 3 นั่นเอง แล้วเด็กๆก็เปิดหน้านี้นะคะ ที่คุณครูเก่งสอนวันนี้นะคะ เป็นการทบทวนโดยการทำแบบฝึกหัดนะคะ เขาบอกว่าเพื่อนที่ดีเป็นอย่างไรนะคะ ให้เด็กๆเขียนคำว่าควร ใต้ภาพที่ควรปฏิบัติ และ คำว่าไม่ควร ใต้ภาพที่ไม่ควรปฏิบัติ นะคะ เด็กๆดู ภาพที่หนึ่งนี้ นะคะ ในภาพที่หนึ่งนี้ ภาพนี้นั่นเองนะคะ ภาพนี้นะ เราควร หรือไม่ควรคะ แย่งตุ๊กตากันแย่งของเล่นกันแบบนี้นะคะ ควรหรือไม่ควรทำคะลูก ใช่แล้วค่ะ เราไม่ควรทำนะคะ เราก็เอาคำนี้ ไปเขียนที่ เส้นนะคะ เด็กๆเวลาที่เขียนนะคะ ให้เด็กๆเขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ ใช่แล้วค่ะ คุณครูเก่งยกตัวอย่างให้ดู1ข้อนะคะ ทีนี้ข้อต่อไปในกล่องต่อไปเด็กๆก็ดูเลยนะคะ ว่า ในกล่องที่2เด็กๆควรทำหรือไม่ควรทำ ถ้าควรเด็กๆก็ใส่คำว่าควร ถ้าไม่ควรเด็กๆก็ใส่คำว่าไม่ควรนะคะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วอย่าลืมทบทวนนะคะ ว่าเด็กๆเขียนถูกต้องหรือเปล่านะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ให้เด็กๆติดตามดูนะคะว่าคุณครูเก่งจะมาสอนเด็กๆเรื่องอะไรนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ